เย้สวัสดีทุกคนเลยวู้เสียงหน่อย เย้เอาวันนี้ฝากของแพงเนาะเนี่ยอยากให้ทุกคนรู้เลยนะว่าตัวในของทุกคนเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาเนาะแล้วก็จริงๆก็รู้ทุกสิ่งเลยรู้ทุกอย่างที่คุณปรารถนานะสิ่งที่คุณชอบหรือไม่ชอบอย่างไรก็ตามเนาะนี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำไมคุณครูถึงสอนให้ทุกคนเนี่ยไปฟังตัวเองให้ได้ยินเนาะนิ่งมากพอสงบนิ่งมากพอนะที่จะฟังเสียงตัวเองให้ได้ยินเพราะคุณรู้ไหมว่าตัวในของคุณเนี่ยรู้ทุกอย่างแล้วก็รู้แม้กระทั่งกฎแรงดูดรู้แม้กระทั่งกฎศีลธรรมถึงให้ฟังตัวในโอเคไหมเวลาคุณฟังตัวในแล้วมันใช่เนี่ยนั่นหมายความว่าคุณมีพลังเนาะแต่อะไรที่ไร้พลังเนี่ยแสดงว่าไม่ถูกต้องนะไม่ตรงตามศีลธรรมหรือกฎศีลธรรมที่แท้จริงเพราะนั้นฟังตัวในเยอะๆเนาะฟังข้างในเยอะๆฟังให้นิ่งมากพอด้วยอย่าไปคิดเองเออเองด้วยอีกนะถ้าให้ง่ายที่สุดให้ปรับเทียบ หรือฟังสัจธรรมที่เพียวและบริสุทธิ์ในแต่ละคลาสนะ The Divine หนังสือเสียงปลุกพลังคลาสใดๆก็ตามนี่แหละคลาสพวกนี้เนี่ยแหละจะทำให้คุณเนี่ยได้เข้าใกล้กับตัวเองที่แท้จริงนะแล้วเวลาทุกคนเป็นตัวเองที่แท้จริงเนี่ยสวยงามที่สุดเลยวันนี้เย้วันนี้ทุกคนเลยวันนี้คุณครูทายมาสิว่าจะไปไหนโอ้โหเอา hello สวัสดีหน่อยเย้ นี่จะให้ดูอะไรเนี่ยโคตร perfect เลยสวยมาก วู้ ควินไม่ไหว
เป็น
ดูดิแล้วไม่ใช่อะไรนี่ข้างบนมีจักรวาลด้วยเห็นป่ะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ
สวยมาก น่ารักมาก
เห็นไหม ฟินไหมเดียสนุกไหมเห็นไหมเนี่ยลูกศิษย์คุณครูก็ตัวเก่งเนาะเนี่ยพามาเที่ยวหลายที่เลยเนี่ยแล้วคุณครูก็เห็นไหมให้ซอสจัดให้เลยนี่ดูเห็นจักรวาลปะล่ะ
เนาะ Amazing เนาะโอเคน่ารักมากเลย
มีจักรวาลด้วยเห็นป่ะโอ้โห
perfect มาก
อะไรจะฟินไปกว่านี้ได้อีกเดี๋ยว เป็นไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนี่ยิ่งกว่าได้ขับในโรลส์รอยอีกนะใช่ไหม
โอ้โหมหัศจรรย์มากเลย
แล้วเวลาเราจูนซอสเนี่ยทุกที่ที่ไหนก็โคตร perfect เลยเนาะ
perfect ที่เลย
แล้วก็ต้องว่างมากจริงๆนะถึงจะได้ประสบการณ์อะไรแบบนี้นะ
ต้องว่าง ใช่วันนี้เราไปเที่ยวกันด้วยเนาะแบบ road trip ไปด้วยนะคุณครูครั้งแรกเนาะทริปนะคะ
ครั้งแรกเลย road trip เลย road trip เลยคุณครูว่าดีใจมากแล้วขอบคุณนะมากที่พามาเที่ยวนะลูกนะ
เนาะ พาคุณครูไปปล่อย
พามาปล่อยเห็นไหมแล้วนี่เห็นไหมซอสจัดให้เห็นไหมล่ะเนี่ยคุณครูก็คือ อันนี้ก็คือเป็นงานวันเกิดคุณครูเนี่ยก็เอามาใช้ในวันนี้ซะเลยเห็นไหมล่ะโคตร perfect เลยนั่น
น่ารักมาก
โอ้ดูจักรวาลที่อยู่บนหัว <laughs> ฟินน่ะมีความสุขอ่ะดูดิ
น่ารักมาก
Amazing ไหม มันสวยมากเลยนะ
ปูที่นอนด้วย
ไหนมีอะไรจะฝากเพื่อนๆหน่อย
ก็ต้องว่างเนาะในการที่แบบว่า
ว่างต้องว่างมากพอ
ในการที่แบบว่าเอาตัวเองไปแบบ
หน้าม่วงกันไปเลย
จูนซอสเนาะ stay tuned เนาะแล้วก็ enjoy โอ้โหดูหน้า
<laughs> หน้าคืออวตารมากอ่ะ โอ้ยสวยอ่ะมันสวยมากอ่ะ
สนุก น่ารักมากไม่รถอ่ะ
คิดดูดิถ้าไม่ซอสไม่
เราเห็น data ของฝรั่งด้วยนะมัน
นั่นน่ะสิ
อยู่อย่างนี้แล้วแบบว่าซอสจัดให้จริง
ซอสจัดให้เลย
น่ารักมาก
สวยมากมัน perfect มากโอ้โหดูดิ นี่ก็เป็นรถ EV ด้วยนะเนี่ยก็คือประหยัดน้ำมันมากไม่ต้อง
สนุกมาก อีเมล แวะชาร์จจ้าสนุกมากเราต้องมีเวลา enjoy ระหว่างทางนะที่เรามากันอ่ะ
จริง ใช่ต้องชิวอ่ะ
ต้องเฮลอ่ะ
ต้องว่างมากพอเนาะเพราะว่าต้องแวะชาร์จอะไรใดๆอีกแล้วเพราะแวะนอนในรถได้เลยเนี่ยโหโคตรเก๋เลยโอ้
ใช่ ชิล ชิลมาก
ย ปรบมือเลย
เย้
ชอบเลยสนุกเลยก็นี่แหละวันนี้ก็ฝากของแพงเนาะแล้วก็ อยากให้ทุกคนได้รู้เลยว่าตรงมีเวลาให้กับสวรรค์เนาะเพราะว่าไม่มีสิ่งใดเนี่ยสลักสำคัญไปกว่าการมีเวลาให้กับสวรรค์อีกแล้ว เย
เย้้
นี่ดูดิ Divine Timing ก็มาโอ้โหมีดุ้งด้วยเห็นไหมมีจักรวาลเนี่ยปิดไฟนิดนึง วู้
คุณครูให้ดูผิดด้วยยัง
ไอ้ลืมโอ้โหจุ๊บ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 โอ้โห ต้องเป็นยังไงเนี่ยถึงจะได้แบบนี้เนาะ
ต้อง burn ไหนนะต้องจูนซอส
ต้องจูนซอสเบอร์ไหนต้องจูนซอสเบอร์ไหนถึงจะได้เบอร์นี้
หนึ่ง
อ้าว
เราก็ขับไปกิน
มีแต่สองสวยงาม
ไปแล้วก็ ชาร์จไป enjoy ระหว่างทางไป
ควิน
กินไป
โอ้โห Amazing
เปิดประสบการณ์คุณครูด้วยนะคะเดี๋ยวคุณครูต้องสัมภาษณ์แล้วล่ะ
เนี่ยเห็นไหมฟินไหม
ว่าเป็นยังไง
เห็นไหมแล้วนี่มากับซอสนะเนี่ยมากับซอสเป็นไง
เป็นนะ
อยู่กับคนจูนซอสก็อย่างนี้แหละใช่ไหมเดีย
ใช่แล้ว
นี่แหละ
สนุกอ่ะ
สนุกมาก happy มากเพราะเนี่ยมีแต่ของเซอร์ไพรส์สวยงามสนุกสนานละลามากแล้วก็แบบ
สนุกมาก แล้วเราดีดามากเลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันเป็นประสบการณ์
เหมือนเป็นเด็กอีกครั้งนึงอ่ะเหมือนแบบเด็กมา camping เนาะ
ใช่แล้ว สนุก
ควินอะ
เชียงใหม่ทักนะคะเชียงใหม่ทัก
ฮัลโหล ใคร
เชียงใหม่ทักค่ะ
เปิด private coaching นะที่เชียงใหม่นะใครอยากเจอนะวันนี้ให้โปร 55,515 นะแวะไปพูดคุยนิดนึงใครอยากจะมีคำถามอะไรแบบว่าอยากจะ coaching เป็นการส่วนตัวก็เจอที่เชียงใหม่นะคุณครูก็ไม่เคยไปเชียงใหม่เลยนี่ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่ เนาะจะได้พาไปเชียงใหม่เพราะว่านี่ ลูกศิษย์ก็คือโอ้โหเชี่ยวชาญไม่ไหวเนาะแล้วก็นี่ไงเห็นไหมล่ะ <laughs> สนุกอ่ะ <laughs> เป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นมากเลยเนาะใช่ไหมสนุกไหมสนุกตั้งแต่ตอนออกรถแล้วเนาะ
สุดเลย สนุก ใช
ตอน่ขับรถออกมาแล้วเนี่ยแล้วก็ไม่คิดว่านี่การเป็นการนอนในรถครั้งแรกด้วย เห็นไหมล่ะ
ใช่
สนุกอ่ะ เหมือนเด็กเลยเหมือนเด็กเลยอ่ะสนุกดีดา
สนุก แล้วเป็นรถที่เคลื่อนที่ด้วยนะไม่ได้แบบเป็นเต็นท์รถอ่ะเป็นเต็นท์รถ
<laughs> ดาทุกคนเลยเอามีอะไรอยากทิ้งท้ายไหม
แล้วเนาะต้องมีเวลาว่างให้กับชีวิตเนาะ แล้วก็ enjoy ไปกับซอสเนาะแล้วก็ให้ซอสเซอร์ไพรส์ไงคุณครูและซอสเซอร์ไพรส์ไง
ใช่ Let's surprise you
นี่ซอสก็เซอร์ไพรส์ลูกเหมือนกันนะเนี่ย moment แบบเนี้ย
สวยงามเนาะ
สวยมากเลย
ดูสิแล้วจริงๆแล้วเนี่ย ในรอบสดทุกครั้งก็จะเป็นอย่างนี้นะก็คือมีอะไรที่แบบอลังการเสมอเลยแต่ต้องเป็นผู้ที่เปิดรับด้วยนะถ้าคุณเปิดรับเนี่ยก็จะได้สิ่งสวยงามเนาะแต่ถ้าไม่เปิดรับเนี่ยของดีกองอยู่ตรงหน้าเนี่ยก็จะไม่ได้ลิ้มรสแบบเบอร์สุดหรือเต็มสูบอย่างแท้จริงเลยใช่ไหม
ใช่ก็คือต้องเปิดรับของดีอะเนาะ
นั่นแหละมันเป็นไปตา มการเปิดรับของทุกคนเนาะ
เอง
แล้วดูดิข้างนอกก็สีฟ้าโพลนจะไม่รู้เราขับอยู่บนสวรรค์นะ
หิมะปะเนี่ย
ขับอยู่บนสวรรค์หรือเปล่าล่ะดูดิ โอ้โหไม่เห็นอะไรเลยนะเห็นไหม เป็นหมอกกันไปหมดเลยโอ้ยควินไม่ไหว
<laughs>
รักนะอ้าวฝากไหมฝากหรือยังเมื่อกี้
ฝากแล้ว
ฝากไปแล้วนะ
ฝากแล้ว
นี่ก็มาได้รัก
แล้วก็ระหว่างทางเราก็นั่งฟังสัจธรรมกันมาด้วยเนอะคุณครูเนาะ
จริงสนุกมากเลยนั่งฟังThe Divine ภาค4เนาะ
ใช่แพงมาก
ไหนเป็นไงชอบไหม The Divine ภาค4นี่เดียลงไปตั้งนานแล้วเนี่ยเพิ่ง
แพงมาก มาย้อน
มาย้อนได้อีกอ่ะ
มาย้อนอีก
แล้วก็ใครได้เขาเรียกว่าใครมีคัมภีร์ศีลธรรมเนี่ยเขาเรียกว่าใช้ได้ทั้งชีวิตเลยเพราะคุณกลับมาทวนได้ทุกครั้งเลย
แพงมาก
คุณเขาเรียกว่าอะไรนะขนาดคุณครูยังไม่เขาเรียกว่าอะไรนะยังไม่หลงละเลงเลยเพราะอะไรรู้ป่ะ
หลงละเริงเหรอ
หลงละเลงเพราะว่าไม่นานคุณก็จะลืมอ่ะศีลธรรมที่คุณเคยได้รู้อ่ะแม้ว่าคุณจะเคยตื่นรู้มามากแค่ไหนก็ตามอ่ะเข้าใจป่ะข้อนี้ก็คือไม่ให้พลาดเลยเห็นไหมล่ะ
ใช่
ก็เรียกว่าใช้ชีวิตอย่างผู้จงใจ ใช่ไหม ข้างๆเอา ใช้ชีวิตอย่างผู้จงใจ หายเป็นไง
ให้ก็ได้ค่ะ
The Divine 4เป็นไง
ถือให้ก็ได้ ถือให้
ไม่เป็นไร The Divine 4เป็นไงลูก
แพงมากก็คือเหมือนแบบว่ามันคือการตั้งจิตเป็นช่วงๆจริงๆเนอะ segment intention เนอะก็คือเหมือนแบบว่าปกติเราจะใช้ชีวิตแบบว่าไม่ได้ตั้งจิตปักธงเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็คือควบคู่กันเพราะว่าในคลาสที่ลงอ่ะ VR VIP 2อ่ะ Focuser อ่ะก็คือเหมือนแบบคุณครูก็คือบอกว่าให้ไปเก็บ DY 4ด้วยอะไรอย่างงี้ไงก็เลยไปเก็บมันโคกัน
เพราะมันโคกันกับการจงใจสร้าง
ใช่ co กันหมดเลยอะไรเงี้ย co กับสมาธิ co love series อะไรเงี้ยก็เลยตั้งใจไปเก็บไปเข้าไปเก็บให้มันแบบ complex ให้มันครบองค์นึกออกว่าครบองค์ของการสร้างและการเปิดรับ แล้วก็อยู่ในโหมดของจุดที่เป็นความรักสูงสุด
คุณจะได้เขาเรียกว่าสร้างอย่างจงใจด้วยแล้วที่สำคัญก็คือเป็นประโยชน์ต่อชีวิตด้วย
เราสร้างคม
เพราะว่าเวลาคุณสร้างอย่างจงใจเนี่ยคุณก็จะได้รับของขวัญที่จงใจ
ใช
เนาะ
่
หลายคนคือไม่เข้าใจข้อนี้แล้วก็ใช้ชีวิตแบบ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองมีอำนาจในการสร้างอย่างจงใจเนาะเพราะว่านี่แหละความไม่รู้มันแพงก็นี่แหละเมื่อกี้เพิ่งทวนเลย
ใช่แล้ว
ใน เดี๋ยวจะมีสอนเร็วๆนี้ด้วยนะจะเป็นเสริมในคลาสกฎทองคำทำเงินล้านนี่ก็กินไม่ไหว
เดี๋ยว
หิวไม่ไหวอ่ะกฎทองคำทำเงินล้านอาจจะมีสอนด้วยนะเสริมที่ว่า คุณอาจจะไม่รู้ว่าตัวในของคุณเนี่ยรู้ทุกอย่างนั่นหมายความว่าอะไรรู้ศีลธรรม
แพงมาก
ในทุกอย่างนี่เป็นเหตุผลที่ น้อยคนมากนะที่ได้ฟังตัวเองที่แท้จริงหรือว่าฝึกฝน เข้าใจเปล่าเพราะว่าไม่นานก็จะหลุดไปไอ้สิ่งที่เคยรู้อะ เห็นไหมเพราะว่าไม่มีนางฟ้านำทางนะเพราะฉะนั้นคุณครูก็ปรารถนาให้ทุกคนเนี่ยได้มีนางฟ้านำทางเนาะ
ใช่
มีรู้ดีกว่าไม่รู้มีคลาสไว้เนี่ยสบายใจกว่าเยอะใช่ไหม
จริงอุ่นใจแล้วก็ย้อนได้เป็น
อุ่นใจ
master มันแล้ว master อีก
เจอ contrast ใดๆเนี่ยคุณก็ไม่สามารถเป็นหลุมตกหลุมพรางนั้นได้เลยเพราะว่าโลกในใบนี้เนี่ยมายาเหลือเกินซะจนบางทีเนี่ยแยกแยะไม่ออกเลยว่ามันคือปัญหาที่เราไม่ข้ามผ่านมันไปไม่ได้
ใช่ สี่
นึกออกไหม
ตึง
แต่พอมีคัมภีร์เนี่ยก็คือเปิดเลยเหมือนเมื่อกี้เปิด The Divine ภาค4 ศาสตร์ของผู้จงใจสร้างเห็นไหมศาสตร์ของผู้มีอำนาจเอ้ยอะไรนะศาสตร์ของคนเหนือคน
คนเหนือคน
คนเหนือคนเห็นไหมล่ะนี่ก็คือ original นะต้องพูดคำนี้หลายคนก็อาจจะใช้คำนี้แต่ครูจะบอกคุณให้ว่ามันมาจากตรงนี้เนี่ยจ้ะ
แพงมาก เออแพงมากแล้วอันนี้ก็คือเนื้อเน้นๆแล้วก็แก่นทั้งหมดอยู่ตรงนี้เนาะเออคุณครูสอนเป็นพันสไลด์
จริงแล้วเราก็นั่นแหละใครที่ได้มา
จริงเยอะมากๆแล้วครูก็เข้มมากๆเลยนะ
ใครที่ได้มารู้ในคลาสนี้เนาะก็เป็นผู้ร่วมสร้างด้วยกันนะแล้วก็อยากให้รู้ไว้เลยว่าศาสตร์ของผู้มีอำนาจเนี่ยเอ้ยศาสตร์ของคนเหนือคนเนี่ยใช้ได้ทั้งชีวิต
อืม อืม
แล้วก็เป็นอะไรที่ไม่มีใครมาบอกไม่มีใครเคยสอนไม่มีใครพูดอะไรแบบนี้มันลึกมากเนาะแล้วก็นั่นแหละอยากให้ฟังตัวในเยอะๆนะหรือว่าฟังศีลธรรมเยอะๆยิ่งคุณรู้เยอะและรู้เพียวมากเท่าไหร่คุณยิ่งได้เข้าใกล้ตัวเองมากขึ้นเท่านั้นแล้วก็ใสมากขึ้นเท่านั้นแล้วก็เปิดรับอะไรที่มากขึ้นได้อีกใช่ไหม
อ่า จริงจริง ใช่แล้วเย้
เย้ รักทุกคนเลย
สนุกอ่ะเออ
ฟินอะชีวิตของการจุนซ้อนโคตรฟินเลยเนาะ
ฟินต้องว่างนะเนี่ยเออต้องว่างมาก
ต้องว่างต้องว่างนี่น้องก็คือมาตั้งแต่ private coaching นะตอนนี้ก็คือมาคลิปก็ยิ่งต่อเนื่องเลยครูก็ดีใจมากแล้วก็วันนี้ก็ยังเป็นเกียรติในชีวิตยังหากพาครูไปเที่ยวด้วยเห็นไหมล่ะ
ต่อเนื่อง แล้วก็ไปเที่ยวกัน เออเป็นเกียรติในชีวิตเหมือนกันเนาะ
และนี่ไงเห็นไหมเราก็จัดของสวยงาม
พาซอเที่ยวเออ พาซอไปเที่ยว
<laughs> ขอบใจนะ
ขอบคุณคุณครูมาสร้าง
ขอบคุณทุก
moment สวรรค์ร่วมกันเนาะเออฟินมากสนุกมาก
สนุกมากเลย ก็ดีใจที่เราได้สร้างสรรค์สิ่งดีงามด้วยกันเนาะแล้วก็พูด่แล้วตลอดที่ขับมาเนี่ยตั้งหลายชั่วโมงเนี่ยก็คือฟังศีลธรรมตลอดเนาะ
ใช ใช่ใช่ใช่ฟังปัญญาตลอดใช่
ฟังขุดศีลธรรมตลอดฟังปัญญาตลอดเห็นไหมล่ะแม้กระทั่งเราเคยเรียนรอบสดแล้วคุณครูก็เคยสอนแล้วแล้วไปทวนซ้ำด้วยตัวเองอีกแล้ว
จริง เอามาเป็นด้วย
ในทุกเวลาที่เราขนาดไปเราไปเที่ยวเนี่ยเราก็ยังเอาศีลธรรมเข้ามาเพราะว่าจะไม่หลุดเลนได้เลย
เรามาเป็น ใช่
เห็นไหมล่ะ
เข้มอ่ะ
แล้วยิ่งฟังก็ยิ่งสนุกแล้วก็มันลึกมากแล้วก็มีความสุขเหมือนไม่เคยได้ฟังมาก่อนเลยเป็นเช่น่นั้นเลย
จริง ใช แล้วเราก็จะคุยกันว่าแบบ เอ๊ะเอาอันไหนฝั่งอันไหนดีอะไรเงี้ย ตอนแรกก็ลูกก็จะบอกว่าอยากฟังดูไบใช่ไหมแล้วคุณครูก็จะแบบว่า
เวลาขึ้นรถแต่ละครั้ง
เอ้ยอยากจะกลับไปทวนกฎทองคำนะไม่ได้เข้าไปนานแล้วอะไรเงี้ย เราก็จะแบบสนุกกันในแบบว่าเข้าไปตรงนั้นตรงนี้ไปเก็บเพชรอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีแต่เวลา now ตอนนี้ที่ฟินเนาะ เออ แล้วเราก็ enjoy ไปกับซอสด้วยอ่ะ เออ ตอนนี้เราก็ได้ enjoy เหมือน inspire ไปเที่ยว ออกเดินทางด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ ไปตามออเดอร์ซอสใช่ไหมคุณครูก็มีออเดอร์ซอสที่แบบอยากจะไปเที่ยวเชียงใหม่นานแล้วอะไรอย่างนี้อืม
ไม่เคยเลยไม่เคยไปเชียงใหม่เลยพออยู่ใต้ตลอดเวลาอยู่ใต้ตลอดเวลาเมื่อกี้กินอาหารใต้เหลา
อืม
เจอคนใต้เหลา ก็หนุกมาก
อืม สนุกมาก
เนาะแต่นี้ก็อยากไปลิ้มรสอะไรที่ใหม่ๆบ้างเนาะพอเราไปเที่ยวต่างประเทศมาคุณครูไปเที่ยวมาทั้งปีแล้วเนี่ยวันนี้ก็ขอไปเที่ยวนี่ผู้เชี่ยวชาญในประเทศไทย
อ่ะ
เนี่ยก็พาไปเที่ยวทุกที่เลยก็ดีใจมากแล้วก็เป็นสายซิ่งเลยนะเนี่ยสายซิ่งแบบว่า
เออ แต่นี่เหรอ
ลัดเลาะเลาะทุกที่นะ Google แบบต้องเปิดนี
ไม่โอ้โห
่ <laughs> ทำไมเก่งจังเลยนะ
ไปกับซอสเนาะ
ไปกับซอสนะซอสพาไปใช่ไหมเห็นไหม
อืม
ผลลัพธ์ของการดูซอสเลิศมาก
เลิศมากสนุกมาก
สนุกมากแล้วเราเป็นการอัปเกรดมากเลย
อัปเกรดมาก
บางทีทั้งชีวิตเนี่ยคนทั้งชีวิตยังไม่เคยได้รับประสบการณ์เช่นนี้เลยนะนั่นแหละต้องอัปเกรดจิตวิญญาณอย่างแท้จริงนะถึงได้
ใช่ เพลง
matching เนาะแล้วก็ต้องมีเวลาให้สวรรค์จริงๆถ้าไม่มีเวลาให้กับสวรรค์เนี่ยก็คือไม่รู้ไปไหน
เพลง ใช่
แต่ไม่
ใช่
แค่ไปกับตาสวัสดิ์นั่นแค่ไปแค่ไป
จริง นี่คุณครูแชร์สิว่าเราอ่ะเพิ่งคิดกันเมื่อวานเองไหมหรือว่าเมื่อเช้าอ่ะแล้วเราก็ขับสามารถที่จะขับรถไปเชียงใหม่ได้เลยอ่ะเปรี้ยวมาก
ไม่ต้องคิดเยอะเลย จริงๆคุณครูจะบอกว่า
แล้วรถก็เป็นแบบรถไฟฟ้าด้วยนะก็แบบว่าเดี๋ยวไปลองแบบเทสกัน
จะบอกว่าคุณสมบัติของนางฟ้าเนี่ยคือไม่คิดเยอะเข้าใจเปล่าใครที่คิดเยอะเนี่ยหรือละล้าละลังเนี่ยไม่ได้ลงหรอกไม่ได้เรียนหรอกคลาสอ่ะ
ใช่
เข้าใจไหมลูกหรือว่าไม่ได้ฟังหรอกศีลธรรมอ่ะเพราะมันจะไม่มีเวลาให้กับสวรรค์เลย
ด้วยแหละมีแต่คอร์ส แพง
เพราะว่าสิ่งอื่นสำคัญกว่าชีวิตตัวเองเสมอมันเป็นเช่นนั้นลูกมันคนเข้าใจกับตาลปัตรกันไปหมดเพราะว่านี่แหละไม่รู้แก่นที่แท้จริงเนาะก็จะเป็นเช่นนี้
เป็น ใช่ เต็ม
ควีน
กินจะหมดแล้ว
ยา ย
แล้วก็ไปหาข้าวกินแล้วหิวแล้วก็
สนุก สนุกอ่ะ
กินแล้วก็นอนแล้วก็ขับรถแล้วก็กินแล้วก็นอน
ไอ้ดิ
<laughs>
กินนอนขับรถเที่ยว แล้วก็ฟังศีลธรรม
อืม
ฟิน
แล้วเงินเข้ารัว
และดูตาก็เปลี่ยนแล้วโอ้โหหน้าเปลี่ยนทุกวันร่างเปลี่ยนทุกวันหน้าเด็กขึ้นทุกวันเนาะ
ก็เปลี่ยน เด็ก อ๋อ
ทำไมมันดีจังดีงามเนาะ
เนาะ เนาะ
ดีงามแล้วแถมเนี่ยเราก็ไปลึกใน love series ด้วยสนุกมา
โอ้
กมีสมาธิจุนโซนแล้วแถมยัง
ย
VRVP ภาค2ไม่มีอะไรจะฟินไปกว่านี้ละ
โอ้เพ
ไม่รู้ว่าแบบว่าจะเนาะ
ง แต่เมื่อวานที่ไลฟ์เมื่อวานหรือเปล่าคุณครูที่เราไลฟ์กันน่ะที่บอกให้ไปเก็บอ่ะ
หลายเรื่อง
VR 2 อ่ะอันเมื่อไปตามเก็บในไลฟ์เมื่อวานป้าที่เรากินเนื้อเอามากระเสกกันอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นแพงมากอยากให้ไปตามเก็บเลยนะแล้วก็ชี้ช่องเลยนะ
จริง VRVP ภาค 2 คลาส VRVP ภาค2ก็คือนัก focuser ตัวยงนะนัก focuser ที่ทรงพลังอะนะ
ใช่ ใช่
แพง
ชี้ช่องเลย
ปัญญาแพง
จริงก็มีแบบให้ไปมีบอกเลยว่า VR ใช่ไหมแล้วก็มีสมาธิใช่ไหมให้ไปเก็บก่อนอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวได้ทุกอย่างทั้งหมดเลยทุกคลาสเลยอะไรเงี้ย
โอ้ลึก จริง VRVP ภาค2ก็ฝากไว้เลยถ้าควบคู่กับสมาธิเนาะก็จะได้ทุกอย่าง นะสมใจปรารถนาเนาะก็จริงๆแล้ว VRVP เนี่ยขึ้นชื่อว่า อะไรนะได้ทุกอย่างสมใจนึกเนาะก็เป็นทางลัดสูตรลัดในชีวิตของคุณครูนะที่เขาเรียกว่าได้สมใจปรารถนาเต็มไปหมดอะไปดูดิในคลาสคือหลักฐานเพียบอะเนาะ
ใช่
ไปกันไม่ทันเลยอะนั่นแหละก็
แล้วประเด็นคือ
เอาทางลัดมาบอกทุกคนนะ
ไม่มีใครโปรโมทก็เลยแบบอาสามาโปรโมทให้เลยอันนี้คือ
จริง
inspire เองนะลงเองแล้วไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับคุณครูเลยแต่แบบเป็นความรักเราล้นเหลือเรารู้สึกว่ามันดีมากๆแล้วแบบว่าเอ้ยยังไม่มีใครได้รู้คลาสนี้แล้วมันควบคู่กันจริงก็เลยแบบชี้ช่องเลยเมื่อวานคุยกับคุณครูว่าเหมือนแบบอารมณ์ว่าเหมือนเดียเป็นอะไรนะสารานุกรมเหรอหรือว่าเป็นอะไรวะ
ชี้ช่อง เขาเรียกอะไร
พจนานุกรมหรือเป็นอะไร
คือใครอยากรู้ว่าให้ต่อคลาสไหนเนี่ยถามคนนี้เลย
ก็คือไปอันไหนเข้ากับอันไหน
เขาลงทุกคลาสแล้วเขาจะรู้เลยว่า
แมทกับอะไรไปรวมคอมโบกับอะไร
ใคร หลวมตรงไหนเนี่ยไปถามก็ได้เลย มันตลกมากเลยอะ
<laughs>
หลวมตรงไหนเนี่ยถามเลยว่าพี่ต้องไปต่อคลาสไหนคะ
ใช่รู้หม
ตลกมากเลยเก่งมากฉลาดมากเนาะคุณครูก็ดีใจมากเลยแล้วก็ชีวิตเขาก็เนี่ยโอ้โหเงินเข้ารัวๆแล้วก็มีความเบิกบานความมหัศจรรย์ความโชคดีชีวิตพลิกแล้วพลิกอีกไม่รู้กี่รอบขึ้นแล้วขึ้นอีก
อีกไม่รู้ใช่จริง uplift สุด
คือจะบอกว่า
high vibe นะพื้นที่
ของพวกนี้นี่คือเป็นเรื่องเดียวที่ได้ผลที่แท้จริงและตรงแก่นที่สุดในชีวิตอีกแล้วเนาะถ้าใคร
high vibe ตรงจุดตรงประเด็น
นี่เขาก็เคยไปแก้ด้านอื่นเหมือนกันเนี่ยเขาก็ลองมาแล้วไงคนมา
เคยมาที่ปัญญาแล้วก็ไปลองแก้ทางอื่นด้วย
ไปลองอย่างอื่นไง
ไปหลงแบบหลง contrast ไง
หลงในมายา
แต่ว่ากลับเร็วไงเพราะว่า
มีนางฟ้านำทาง
ไม่รู้เนิ่นมีนางฟ้านำทางแล้วเราก็
มีนางฟ้านำทาง
เอามาเป็นมันด้วยประเด็นนะ
แถมพุ่งด้วยสมาธิจูนซอสอีกพุ่งพุ่งพุ่งตุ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 รัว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 
ใช่
นั่นแหละดีใจด้วยเนาะดีใจด้วยแล้วก็นั่นแหละไม่มีอะไรจะฟินไปกว่าการได้กลับมาเป็นตัวเองอีกแล้วเนาะ
ได้แล้ว
เย
เป็น้
รักทุกคนเลยอ่ะ
รัก
ทิ้งท้ายไม่ทิ้งท้ายโอ้จริงๆเมื่อกี้มีฝากของเพลงตั้งเยอะเนาะ
เอ้า อะไรคะ
ลืมไปแล้วน่ะใน VRVP อ่ะมันลึกมากเลยจะบอกว่าในคลาสได้ทุกอย่างดังใจนึกเนี่ยจำไว้นะข้อนี้ของแพงใครแชร์ไปบุญมหาศาลใครแชร์แล้วพิมพ์มาเลยว่าแชร์แล้วกูจะพูดคำนี้ ฟังนะถ้าเกิดว่าคุณมาใช้ชีวิตเนี่ยแล้วคุณไม่รู้จักคำว่าโฟกัสอ่ะ โอ้โหก็เหมือนกับใช้ชีวิตสเปะสปะแล้วมันจะไม่ไปถึงไหนเลยเนาะใครอยากเป็นนักโฟกัสตัวยงต้องไปลงในคลาส VRVP ภาค2โอเคไหม บอกทีมงานเลยว่า VRVP ภาค2 นะ
The Focuser
The Focuser
ชื่อเท่มาก
The Powerful Focuser
ใช่
เป็นนักโฟกัสที่วิ่งทรงพลัง
ใช่
ทำยังไงให้เราโฟกัสอย่างทรงพลังก็คือเหมือนเป็นผู้มีพลังอำนาจนั่นแหละจะกุมอำนาจยังไงจะรวมอำนาจยังไงแล้วก็เพิ่มพลังอำนาจนั้นอีกโอ้โห
ใช่
มันสนุกมากแล้วคุณครูไม่เคยโปรโมทเลยจะบอกไว้ให้ว่ามันแพงเหลือเกินแบบว่ามูลค่าเท่าไหร่เนี่ยก็เทียบไม่ติดก็ต้องเป็นคนจูนซอสเองเนาะเป็นคนเห็นคุณค่าเองแล้วก็รู้ได้เองว่าเรื่องนี้คือเรื่องที่ได้ทุกอย่างในชีวิตเพราะมันคือการสร้างอย่างจงใจ
สนุกเป็นงานที่สนุก ใช่ จริง
ทำยังไงให้เราแบบไม่แบบ เขาเรียกว่าสร้างอย่างจงใจที่ทรงพลังมากขึ้นคือขยี้โฟกัสให้มันแรงขึ้นทำยังไง
ใช่ ใช่โอ้ยอันนี้คมสุดๆคมสุดๆแล้วโชะโชะโชะหมดเลยคมมาก
แพง
โชะหมดเลยจริงแบบ คมอ่ะเรายิ่งแบบเราเชียร์สำหรับคนที่แบบว่าไปในสมาธิจูนซอสมา
พุ่งเลยพุ่งเลย
แล้วอ่ะก็คือไปเก็บ The Focuser แล้วอันนี้คือชี้ทางเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวก็มาก็แบบมาเก็บตรงนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็ไปแบบก็เร็วมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยคือจากที่เร็วอยู่แล้วก็อัปเกรดแล้วก็คมมากยิ่งขึ้นสร้างคมเลย แล้วก็นี่ล่าสุดที่กำลังมาทวนใน Divine 4อีกเพราะว่ามันโคกันเหมือนกันแต่ว่าอยากให้ถ้าสมมติว่าใครแบบอยากได้ทุกอย่างแบบสมใจนึกจริงๆอ่ะไปสมาธิจูนซอสก่อนใช่ป่ะไปอยู่ในโหมดโฟกัส
เร็วด้วย ใช้ภายในเวลาไม่ถึงปีจะบอกไว้ให้จริงๆอ่ะแค่3
ใช่
เดือนก็คลายออกแล้วนะ
จริง
ของจริงแพงนะ
จริงแล้วก็ไป Focuser อันนี้ก่อนก็ได้แล้วค่อยไปเก็บเดี๋ยวต่อไปค่อยไปเก็บทุกคลาสหรือว่าไปเก็บในยอดดอยที่เป็น Love Series ก็ได้เพราะว่ามันสาสูงจริงๆแต่ว่าเดี๋ยวไปเก็บแก่นก่อนก็ได้แต่ว่าเอา เอาความมั่งคั่งเอาความเหลือเฟือมาจ่ายให้ปัญญาต่อในคลาสอื่นๆแล้วเก็บแล้วก็สร้างกับตรงนี้ตรงนี้คือเพียวที่สุดตรงประเด็นที่สุดแก่นที่สุดแล้ว
แล้วเงินเข้ารัวๆวินาทีที่ตอนมาเดียจ่ายเงินให้กับปัญญาเนี่ยเงินเข้าอีกไพศาลเป็นล้านคิดดูแล้วกันไม่รู้กี่ร้อยเท่าล้านเท่า
เงินเข้ารัว เออใช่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  จริงจริง
เนาะยิ่งกว่าลงทุนในปัญญาที่ไหนนะยิ่งกว่าลงทุนใน
ต้องบอกว่า
หุ้นที่ไหนหรือใดๆก็ตามนะ
มันเป็นจุดเปิดรับจริงๆคุณครูมันเป็นคือการจ่ายออกให้ปัญญา
จริง มันไม่ใช่เรื่องของการจ่ายให้อาชีพของคุณหรือการลงทุ่นใดๆนะเว้ยแต่มันคือการ
ไม่ใช ไม่ใช่
ปรับที่การเป็นของคุณนะ
ใช่มันเป็นจุดเปิดรับ
แล้วจำไว้นะว่าโลกนี้ตอบสนองต่อการเป็นของคุณนะ
ไพศาล ใช่ถูกต้อง
ถ้าคุณไม่เริ่มเป็นมันตอนนี้ก็ไม่รู้เมื่อไหร่
จริงแล้วก็
เข้าใจป่ะแก้ข้างนอกจ่ายข้างนอกก็ไม่เคยได้ผลน่ะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเท่าเดิม
DY4 อ่ะ DY4 แพงมากก็คือเหมือนแบบว่า ก็ทีแพงมาบอกก็คือเหมือนประมาณว่าตัวคุณก็คือเป็นสัจธรรมที่แบบมันอยู่ยงคงกระพันแล้วมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยก็คือตัวคุณเป็นผู้สร้างทุกประสบการณ์ในชีวิตของคุณเอง
โอ้ไหนพิมพ์ประโยคนี้เลยสัจธรรมที่ไม่เปลี่ยนแปลงคือข้อนี้เลยคือตัวคุณเป็นผู้สร้างทุกอย่างในชีวิตของคุณเองถ้าใครเนี่ยไม่เข้าใจข้อนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโบยคนอื่นไปเรื่อยแล้วก็สุดท้ายก็คือคุณหาคำตอบไม่ได้อะเหมือนกับที่หลายๆคนเนี่ยเขาเรียกว่าจะหานิบตืดอะตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดทั้งปีทั้งชาติแล้วก็ตีความกันไปเรื่อยคุณหาทั้งชาติอะก็วนที่เดิมจะบอกไว้ให้
อืม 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 จริง
เข้าใจเปล่าถ้า
จริง
คุณรับอะไรที่มันไม่ใช่ปัญญาเพียวบริสุทธิ์อะดูชีวิตงงอยู่แล้วแล้วก็มันไม่เคยพุ่งข้างบน
ใช่
ลองสังเกตผลลัพธ์ในชีวิตละกันมันไม่เคยโกหก
ใช่
เนาะถ้าใครที่เขาเรียกว่ายังไม่มีอะไรเจริญรุ่งเรืองในชีวิตเนี่ยหรือว่ามีอะไรแย่ไปหมดเนี่ยก็ให้ไปปรับที่ปัญญาเลยไปฟังหนังสือเสียงปลุกพลังเนาะไปฟังศีลธรรมในแต่ละคลาสเนาะวันนี้ก็นั่นแหละอยากบอกทุกคนแหละว่ามาด้วยรักเลยแล้วก็ปัญญาเนี่ยก็เหมือนกับการได้รู้ปัญญาที่เพียวเนี่ยก็เหมือนกับการได้รู้จักตัวเองแล้วก็ได้รู้จักตัวในที่เขารู้ทุกอย่าง
อืม
ที่คุณปรารถนา
จริง จริง
เอ้ยมีความสุขมากเลย
เนาะสนุก
มีความสุขสนุกอ่ะ อ้าว
สนุกมาก
นั่นแหละวันนี้ก็มาด้วยรักเนาะน้องก็เน้นเลยเรื่อง VRVP ภาค2นะ The Focuser เพราะเพิ่งย้อนทวนเลยนะแล้วก็
อืม
The DY ภาค4
ใช่เพราะว่าเห็นนางฟ้าลงสมาธิกันเยอะมากๆก็เลยแบบว่าถ้าใครได้มาฟังอ่ะก็ชี้เป้าเลยว่าไปสร้างคมต่อ
ไปต่อเลยใน VRVP ภาค2
ใน VR VR ภาค2 The Focuser
พุ่งเลยพุ่งเลยได้ทุกอย่างสมใจเลย
พุ่งเลยอันนี้คือเร็วมากเร็วสุดๆเลย
เย
อื้
รักทุกคนไปแล้ว
แย่
อันนี้ก็มาด้วยรักแล้วก็รักทุกคนเลยนี่ไงอุ้ยสวยมากจีมีดุ้งด้วยมีดุ้งโอ้ยมีทุกอย่าง ไปนะทุกคนดัก นอนนอนโชว์นอนโชว์ สวยมากเลย อันฉวยมันควินน่ะดุ เย่ขอให้ทุกคนเป็นแสงสว่างที่สวยงามงดงามแบบนี้เช่นนี้ตลอดไปเนาะไม่มีความบังเอิญนะที่คุณได้รับหรือได้ยินสารนี้เนาะก็คุณเนี่ยเป็น the lighter เนาะเป็นเขาเรียกว่าผู้จงใจสร้างในชีวิตอย่างแท้จริงนะแล้วคุณจะรู้เลยว่าคุณมาที่นี่เนี่ยไม่เสียชาติเกิดเลยนะ รักทุกคนมาแล้วบ๊ายบายเจอกันที่มชมเชียงใหม่ชัยเมียงเชียงใหม่ นะใครที่อยู่ที่นั่นอยากจะมา private coaching ก็ติดต่อทีมงานกันเองไปแล้วบ๊ายบาย เย้